เอามาเลยมาเลยอ่ะหนูไปยืนตรงนี้ เดี๋ยวตักน้ำส่งให้
ตักไม่ถึง
เหยียบมาตรงนี้
ไม่มีไม่มี ทำอะไรอ่ะ
มาเลยมาเลย
เอาเลยลูก
ตักน้ำไง
แจงมาลูกแต่เดี๋ยวก็นั่งที่หลังคนเดียว
โอ้ยคนนี้ต้องเยอะๆหน่อย
ลากเลยลากเลย
นี่มีซองข้างหลัง เซฟเซฟเซฟมายืนตรงนี้ลูกรับขันที่เขาแล้วก็ไปให้ เออยืนตรงนี้เดี๋ยวรับขันรับขันรับขันที่
แม่ไปไหน
อ่าแล้วก็รับขันไปเยอะๆนะลูกนะ อ่ารับไป แล้วก็ไปให้พี่เค้กเลยเฮ้ยไปให้พี่เค้ก
มันแกล้งคนเดียวเซฟเซฟ เล่นอยู่เลย
อยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลยต้องมาส่ง
มันชอบแกล้งกันไม่เปลี่ยนเสื้อไม่เปลี่ยนเสื้อ มันรถจ้าอีกลูกพวกนี้มันเปลี่ยนไปเลย
เจม เจมที่เหลือที่เหลือฝากได้จากเทพก็ได้
เปียกอยู่คนเดียว เปียกอยู่คนเดียว เปียกอยู่คนเดียว
อาบน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาได้เอง ไม่ไม่ไม่ พรุ่งนี้อย่าลืมไปนะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะ
เอายิงแขกเอายิงแขกเอายิงแขก
เอายายแขก ไอ้แก้วเดี๋ยวมึงเอากูอีก
โทรศัพท์นะอย่านะ
แม่แม่อยู่บ้านเปล่า แม่อยู่บ้านเปล่า ไปเปลี่ยนเสื้อไปเลย
ป๋านานๆนะ
เหรอคนนี้เหรอ
มีอย่างนั้นด้วย ถ้าใครคิดโกรธป๋าไม่ใจด้วยนะ
เป็นเรื่องนะเป็นเรื่อง ป้าแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาตากับยายกลับบ้านก่อน
นี่ไม่ต้องไปให้พรผู้ใหญ่เขาให้ผู้ใหญ่
จะไม่มีไปด้วยกันไม่ได้หนาวแล้วนะ
ขอพรค่ะขอพร
อะไรลูกหนาวย่าหนาว
ขอบคุณค่ะ เอาพี่ชาย
นี่ดูไม่แข็ง
เอาตัวด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเลย
เร็วจิเอาของใหม่มาเร็วเร็ว
เซฟไปแล้วนะ หนาวนะ
ให้พรหน่อย
ให้พรแข็งแรงทุกคนทุกคนค่ะ
ร่ำรวยแล้วร่มเย็นร่มเย็น
มามา
นี่นี่นี่
น้องเล็ก หลานมาแล้วหลานแล้ว คนสุดท้ายน้ำเหลือเยอะ ไม่ได้ลงเลย ยัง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 
คงจะไม่โดนผมนะ
ให้แม่ทำเปลี่ยนเสื้อลูก เก่งรวยๆนะ
เราก่อน นู่นมาไม่ฝันเลย โดนแน่
คนอะไรนะ โน่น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 เดี๋ยวคนสุดท้ายโดนเยอะ หม้อใหญ่หม้อใหญ่ โดน
เรา
แป้งหน่อยแป้งหน่อย แป้งหน่อย
เราไม่อยากโดนอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เค้ก
ผมว่าไม่ได้ได้อ่ะ
เค้ก ไปที่แก้มนั่นเลยไอ้เค้กเอาไป ไอ้เค้กไอ้เค้กแบบเค้กแบบเค้ก
เออเออเซฟเซฟ เซฟเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปสักแถบนะลูก
เซฟ
อะไรอะอุ้ยขาดอุ้ย
ไม่เป็นไร โอ้
ของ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 
ไม่บอก
งวดนี้ออกอะไรใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอก
แม่เลย
ใจเลยดี อย่าถ่ายบ่อยนะ เพราะว่าเพราะว่าอายเขา